วันนี้วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เข้าสวนปาล์มมื้อนี้ เป็นสวนปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ถือว่าเป็นปาล์มพันธุ์ใหม่ ตอนนี้ปาล์มนี่ก็อายุ ย่างเข้า ปีที่สาม อายุสามปี หลังจากพักไปหลายต้นก็เริ่ม เริ่มสิออกทลาย ตัวแม่ออกมา ปีนี้ฝนดี น้ำดีดินนี่ซุ่มอยู่ตลอด โอกาสที่สิ ออกทลายตัวแม่ก็หลาย แต่ละต้นนี่เริ่มออก ตัดหญ้าไปบางได้สองมือ เกือบทุกต้นแล้วครับ เริ่มออกเกือบทุกต้นตอนนี้ มันก็เริ่มแทง เริ่มออกดอกตัวแม่ เริ่มแทงดอกตัวแม่ออกมา